สามีบุตรธิดา ญาติพี่น้องพ่อแม่ไป อย่างบ่มีมือกลับ ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ที่บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดให้ ขึ้นกับ ผู้ใดแหละนะบ่มีผู้ใดอยากพบถูกต้อง แต่ว่ามันก็ เป็นเรื่องที่บ่สามารถ ที่จะหลีกพ้นได้ เนื่องจากว่า มันเป็น อย่างเราเป็นว่าสามัญลักษณะมีเสมอกันเบิดทุกสัตว์ทุกตัวทุกตน เกิดมาแล้วต้องตาย บ่ว่า สังขารที่มีใจคล้องหรือบ่มีใจคล้องก็ตาม คำว่ามีใจคล้องก็คืออย่างพวกเข้านี่แหละมีลมหายใจ สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ทุกตัวทุกตน ที่บ่มีใจคล้องกับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา บ่ว่าเงื่อนบ่ว่าซ่านบ่ว่ากุฏิกุฏิบ่ว่ารถเหือ อีหยังต่างๆเนี่ยมัน ประเด็นว่าสังขารบ่มีใจคล้อง ถึงเวลามันก็ผุกับพังไปตามโอกาส ตามการใช้งาน คนเฮาก็คือกันนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อ อ่าก็จะว่าไปแล้วก็ตามที่เฮาได้ยินได้ฟังกันนั่นแหละว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนั่นก็หมายความว่า แต่ละบุคคลแต่ละคน ได้ สร้างกรรมมาบ่คือกัน การเราจะมองได้พิจารณาโดยความ สติปัญญา เขาก็บอกว่าบ่น่าเลยนะอายุเพิ่งสี่สิบเจ็ด นะ อายุเพิ่งสี่สิบเจ็ดก็บ่น่าไปก่อน นะใช่พ่อให้แม่ไปก่อน พ่อแม่หวังว่าให้ลูกมาเมียนศพเมียนคาบนะ อันนี้คือความรู้สึกของพวกเขา แต่ว่า โดยความเป็นจริงแล้วมันบ่มีผู้ใด สิ จัดสรรใดนอกจากการกระทำของแต่ละบุคคล บุคคลเฮ็ดอิหยังไว้เนี่ยก็ไปตามกรรม อายุไข หรือว่าชีวิตของแต่ละบุคคลเนี่ยก็เป็นไปตามกรรมที่เขาเอิ้นบอกว่าสัตว์โลกเป็นเป็นไปตามกรรมนั่นแหละ เป็นไปตามกัน สิ่งที่ เพิ่นบอกว่าสมความปรารถนาได้ยากมีอยู่ห้าเอาอยู่สี่ประการต่อไป สี่ประการนี้ ต่างคนก็ต่างปรารถนาคือหนึ่ง ขอให้ ทรัพย์สมบัติ จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า พร้อมด้วยญาติมิตรบริวาร บอกง่ายๆก็ขอให้ผู้ข้าพร้อมด้วยญาติพี่น้องรวย รวย อันนี้เพิ่นบอกว่ายากได้แสนยาก อ่าแม่นเฮาสิปรารถนาจังไดก็แล้วแต่คันเฮาบ่เฮ็ดบ่สร้างเอาบ่มีทางที่สำเร็จเพิ่นว่า บ่มีทางที่เกิดขึ้นได้ สอง เมื่อ มีโภคทรัพย์แล้วหรือว่าไม่บ่มีโภคทรัพย์ก็ตามขอให้ยศ ให้ตำแหน่ง ได้มีแก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยญาติพี่น้อง ปรารถนาตำแหน่งนั่นตำแหน่งนี้อย่างที่เขากำลังหาเสียงกันอยู่นี่คือนั่นแหละคือความเป็นเป็นผู้อยากมียศ อยากมีตำแหน่ง ขอให้ยศขอให้ตำแหน่งเด็กมีแก่ข้าพเจ้า พร้อมด้วยญาติพี่น้องพร้อมด้วยครอบครัว มันก็เป็นไปได้ยากเป็นว่า ประการที่สาม ขอให้ผู้ข้ามีอายุยืน อันนี้แห่งยากหลาย ขอให้ปรารถนาความเป็นผู้มีอายุยืน คำว่ามีอายุยืนก็ฮอดอายุไขพุ่นละหรืออาจจะเลย อายุไขไปก็อาจจะมีบ้างนะ คือสมัยครั้งพุทธกาลมันก็บอกว่าคนอายุร้อยปีเป็นอายุไข แต่ว่าทุกมื้อนี่ก็ ก็จะว่าไปแล้วอายุไขของคนก็อาจจะอยู่เจ็ดสิบกว่าๆนี่แหละ แต่มันก็มีหน่อยที่คนเราจะอยู่ฮอดอายุอายุไข เนี่ย ก็แล้วแต่ สิ่งที่เจ้าของได้เฮ็ดได้สร้างได้เฮ็ดเจ้าของได้เฮ็ดได้ทำมา และประการสุดท้าย ความปรารถนาที่ได้ สมประสงค์ได้ยาก สมปรารถนาได้ยากก็คือหลังจากตายไปแล้ว ขอให้ผู้ข้าได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ คำว่าสุคติเนี่ยก็คือตั้งแต่นี้แหละตั้งแต่มาเกิดเป็นคนเป็นต้นไป สี่ประการนี้เฮ็ดได้ยาก แต่ว่าก็บ่มีบ่แม่นว่าจะเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่า ความปรารถนาสี่ประการนี้เฮ็ดได้อยู่ อ่า สมประสงค์ได้อยู่แต่ว่าต้องเฮ็ด ต้องเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการคือกัน อยากอายุยืน อยากอยากร่ำอยากรวยอยาก ได้ยศได้ได้ตำแหน่งอยากมีอายุยืน อยากไปเกิดในสวรรค์ ต้องเฮ็ดสี่ประการนี้ให้บริบูรณ์เพิ่นว่า ประการแรก คือมีศรัทธา ศรัทธาเป็นที่ตั้ง ศรัทธาเป็นที่ตั้ง เฮานั่งอยู่ที่ในที่นี้เฮาก็ว่ามีศรัทธานั่นแหละแต่ว่าจักศรัทธาแบบใด ศรัทธาหัวเต่าศรัทธาพุบพุบโพโพ เขาว่านั่นว่านี่ก็ลังไหลไปนำเขา แบบนี้เพิ่นก็บ่เอิ้นว่าศรัทธาเด้ เออ เพราะว่า คำว่าศรัทธาคันเฮาแปลออกมาคือความเชื่อ เออเชื่อ เฮาสิ อ่าแต่ว่า แปลว่าเป็นความเชื่อเนี่ยมันเชื่อหยังล่ะเชื่อ ไปมาล่ำมาลอยเชื่อไปทั่วทีปทั่วแดนเนี่ย แต่ว่าคำว่าศรัทธาในที่นี้ เป็นหมายเอาตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อว่าพระพุทธเจ้าของพวกเฮาที่พวกเฮานับถือพุทธศาสนานี่แหละ เพิ่นเป็นมนุษย์คือพวกเฮาเนี่ย เพิ่นอาศัยความเพียรพยายาม บากบั่นขนขวายได้เจ้าของ บำเพ็ญบารมีมา จนบารมีนั้นเต็ม เมื่อบารมีเต็ม เพิ่นสอแสวงหาหนทาง เพื่อจะบ่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนี้ นะได้เห็นได้หูแจ้งเห็นจริงถึงหลักอริยสัจเพิ่นว่า นะได้เห็นอริยสัจ เห็นตามความเป็นจริง ความเป็นจริงนั่นคืออย่างนั้นคือทุกข์ ที่เฮามานั่งอยู่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์แต่ว่าก็โดยส่วนมากก็ปรารถนาทุกข์กันทั้งนั้น เป็นอย่างว่าล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์เนี่ย ความโศกเศร้าเสียใจความพิไรรำพันความ โอดครวญ ความ พลัดพรากล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์คือเมื่อนี้ เฮาก็บ่อยากให้ บ่บ่อยากให้แม่อยากให้ เมียบ่อยากให้ลูกจากไปแต่ว่าก็จากไปมันก็เป็นความทุกข์เกิดขึ้นแก่พวกเขา เนี่ยอันนี้คือความทุกข์ เห็นตามความเป็นจริงว่าสมุทัย บ่อเกิดของความทุกข์ บ่อเกิดของความทุกข์มาจากไสล่ะ เพิ่นก็ว่ามีอยู่สามประการ เนี่ยมีอยู่สามประการ คือกามตัณหาวิภวะภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาก็ มัก ติดใจอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ต่างๆ เนี่ย ภวตัณหาก็อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่ ล้วนแล้วแต่มีความอยาก วิภวตัณหาก็บ่อยากได้บ่อยากมีบ่อยากดีบ่อยากเด่นบ่อยากเป็น สรุปแล้วก็คือความอยากนี่มันเฮ็ดให้เฮาไปเฮ็ด เฮ็ดกรรมเฮ็ดความชั่ว ได้อย่างนั้นอย่างนั้นได้อย่างนี้ มันก็ไปเฮ็ดความชั่วก็เป็นบ่อเกิดของของความทุกข์กันว่า อันนี้คือเห็นตามสภาพความเป็นจริง เห็น วิธีหรือว่าเห็นความดับดับของทุกข์เฮ็ดจังไดจังสิดับก็คือหูแจ้งนี่แหละ หูแจ้งเห็นจริงทำลาย บ่อเกิดของความทุกข์ทำลายสมุทัยได้ก็คือ ทำลายโตที่เพิ่นเอิ้นว่าอวิชชาความบ่ฮู้ อวิชชาความบ่ฮู้ เฮ็ดให้เจ้าของเป็นคนหูแจ้งเห็นจริง ตามสภาพบ่ไปยึดนะบ่ไปยึดนะ แล้วเฮ็ดจังได๋มันนอกจากกว่าสิไปฮอดก็เพิ่นก็บอกว่าหนทาง ที่จะนำไปสู่การ ดับทุกข์ได้ก็คืออาศัยมรรคมีองค์แปด ตั้งแต่ปรับความเห็นของเฮานี่แหละ นะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจากัมมันตาชีวะวายามะสติสมาธิ แปดประการ แปดประการ เป็นวิธีนำไปสู่การดับ อันนี้คือเป็นว่าเห็นตามสภาพความเป็นจริงที่เฮามานั่ง โศกเศร้าเสียใจมาส่งสการนี่ เฮายังบ่ได้เห็น ยังบ่ได้เห็น เฮาฮู้อยู่แล้วแต่ว่าเฮาบ่เห็น บ่เห็นตามสภาพความเป็นจริง ศพแล้วศพเล่าเฮาก็มาไปส่งสการผู้นั้นผู้นี้ เฮาก็บ่ได้พิจารณา เพราะศรัทธา ที่บอกว่าเชื่อในปัญญาตรัสรู้พระพุทธเจ้าก็เชื่อ ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้อริยสัจเห็นตามสภาพความเป็นจริงเป็น พระองค์เป็นมนุษย์คือกันกับพวกเขานี่แหละเพิ่นบ่สามารถที่ดลบันดาลอันนั้นอันนี้ให้ผู้นั้นผู้นี้ได้ดอก เพิ่นเพียงแต่ว่า มาบอกมาสอนเฮาแค่นั้น อันนี้คือในส่วนศรัทธาต่อบุคคลอื่น เพิ่นมุ่งเอาตัวเดียวมัน อีกสามข้อนี่เป็น เป็นเรื่องของเจ้าของล้วนๆเรื่องของเจ้าของล้วนๆก็คือกรรมศรัทธาเชื่อว่ากรรมอันนี้คือเชื่อมั่นเจ้าของมัน การกระทำของเจ้าของเหตุการเหตุการกระทำ ของเจ้าของ เอ่อลางเทื่อลางที่ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดดอก ว่าแต่เจ้าของเป็น ไม่ออกจำศีลว่าเจ้าของเป็น ผู้อยู่ในศีลยินอยู่ในธรรมเข้าวัดฟังธรรมอยู่เรื่อย บัดยามอยากกินต้มไก่มันบอกหลานว่าหลานเอาไปโปรดให้แม่แน่เพิ่นว่า เออรู้จักคำว่าโปรดอยู่บ่ เออ คำว่าโปรดนั้นมีความหมายอยู่สองความหมายเลยอันหนึ่งเอาไปปล่อย เออ โปรดมาจากคำว่าโปรด ภาษาโบราณมันเรียกว่าโปรด เอาไปปล่อยคือยัง นางสิบสองถึงพ่อแม่ไปโปรดคือเอาไปปล่อย โปรดในความหมายที่ที่สองก็คือขาดนะคือเอาไปเหมาะหัวมันนะ ว่าจะของรักษาศีลว่าไปโปรดให้แม่เนี่ยเพิ่นว่า เออเอาไปนั่นโปรดไปนั่นแน่เพิ่น อันนี้คือความหมายของคำว่าโปรด บอกเฮ็ดเองก็ตามบอกผู้อื่นไปเฮ็ดก็ตามล้วนแล้วแต่ผิดทั้งนั้น ล้วนแล้วแต่ผิดทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เพิ่นว่าเชื่อการกระทำ เฮาจะเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่กันเฮาเฮ็ดบ่ดี ผลที่ตามมาก็คือวิปากะ วิปากศรัทธาเฮาได้เฮ็ดอีหยังไว้ ผลมันมาหาเฮา โดยเฉพาะข้อที่สามกรรมสกตาศรัทธา เชื่อว่าเฮาเป็นมีกรรมเป็นของเจ้าของ กรรมสกโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรโน เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะติดตามเราไป มีกรรมเป็นแดนเกิดมันว่า นำไปเกิด ไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ ตอนเมื่อเขามีศรัทธาแล้วเนี่ย แต่ศรัทธาเนี่ยเป็นบ่อเกิดของทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณงามความดี ประการที่สองเป็นว่าศีล ศีลถึงพร้อมด้วยศีลเป็นผู้มีศีล รักษาศีลให้ให้บริบูรณ์สมบูรณ์บ่ให้ขาดบ่ให้ อ่าบกพร่องนะบ่ให้บกพร่อง มันก็ยากนะก็ยาก คันว่าเว้าเรื่องเว้าเรื่องศีลสิให้มันบริบูรณ์มันก็เรื่องเป็นเรื่องยากแต่ว่าก็บ่แม่นเรื่อง อ่าที่เฮ็ดบ่ได้นะ บ่แม่นว่าสิเป็นเรื่องเฮ็ดบ่ได้สามารถเฮ็ดได้รักษาได้ เพราะว่าศีลนี่โดยเจตนาจริงๆเดิมที่จริงๆเนี่ยเพิ่น เพิ่นมุ่ง เพิ่นมุ่งไปที่ที่คนเนี่ยคนนำกันนี่แหละ นะ ซึ่ง เพิ่นเรียกว่าเป็นเป็นโทษที่หนักนะโทษที่หนักหลาย เพราะฉะนั้น ความเป็นผู้มีศีลนี่ก็เฮ็ดให้เฮาสมปรารถนาได้ ประการต่อมาประการที่สามก็คือจาคะ การให้การเสียสละ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนรอบข้างเพื่อนบ้านคนทุกข์คนยาก แม้กระทั่งการอุปถัมภ์อุปถากวัดวาพุทธศาสนานี่แหละ นะนั่นก็คือการให้การเสียสละ และสุดท้ายก็คือปัญญา ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ฮู้ ว่าอันใดควรอันใดบ่ควร ควรเฮ็ดควรทำ อันใดบ่ควรเฮ็ดบ่ควรทำอันใด ควรงดควรเว้นควรละควรเลิก ก็เอาปัญญานี่แหละเป็นเครื่องพินิจพิจารณา เพิ่นว่าเมื่อเฮาบำเพ็ญคุณธรรมสี่ข้อนี่ให้บริบูรณ์ สิ่งที่เฮาอยากได้ มันก็เกิดขึ้นเองนี่แหละ มันก็เกิดขึ้น นำเฮานั่นแหละ อยากได้ก็คือสิ่งที่กล่าวในเบื้องต้นสี่ประการน่ะ อยาก เป็นคนที่ มีทรัพย์สมบัติเพิ่นก็ว่าก็เริ่มมาจากการให้ทานนี่แหละ การเสียสละเอื้อเฟื้อ อยากมียศมีตำแหน่ง ก็มาจากศรัทธานี่แหละมาจากศีลนี่แหละมาจากปัญญานี่แหละ เนี่ยเพราะคนที่ มีปัญญามีศีลมีศรัทธา สิบ่ไปดูหมิ่นดูแคลนผู้อื่น การดูหมิ่นดูแคลนผู้ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นบอกว่าเฮ็ดให้เจ้าของเป็นคน ต่ำต้อยเป็นคนต่ำต้อย เพราะฉะนั้นในหลัก หลักพรหมวิหารข้อหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่ามุทิตา ยินดีนำผู้นั้นยินดีนำผู้นี้ บ่อิจฉาริษยาเขาเนี่ย ความยินดีความโมทนานั่นแหละเฮ็ดให้ เฮาเป็นผู้มีเกียรติ แล้วก็อยากเป็นผู้มีอายุยืน ในหลักกรรมกรรมวิภังค์ ในจุลกรรมวิภังคสูตรพุทธเจ้าก็บอกว่าบุคคลนั้นบ่ละเมิด บ่ละเมิดศีลข้อที่หนึ่ง เป็นผู้ที่ประกอบด้วยเมตตาอยู่เสมอ เหตุให้มีอายุยืน ก็ สาเหตุให้ไปเกิดในสวรรค์ก็ ย้อนบ่เฮ็ดความชั่ว บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดความชั่วมีศีล ห้าบริบูรณ์ แต่บ่บริบูรณ์แต่ว่าบ่เฮ็ดความชั่ว แต่สิ่งสำคัญก็คือ การที่ไปเกิดอยู่หม่องนั้นหม่องนี้ อาตมาได้กล่าวอยู่เป็นประจำว่า จิตดวงสุดท้ายก่อนใจสิขาด มันไปผูกพันอยู่กับอีหยังมันก็จะไปเกิดอยู่หม่องหันนั่นแหละ การเฮ็ดบุญหน่อยเฮ็ดบุญหลายการ เฮ็ด ชั่วหน่อยชั่วหลายบ่ได้เป็นเครื่องการันตี เพิ่นเอาจิตดวงสุดท้ายเรียกว่าสันจิตเนี่ย จิตดวงสุดท้ายกำลังสิตายกำลังใจสิขาดเนี่ย การจิตไปผูกพันอยู่กับหยังมันไปเกิดอยู่หันแหละ หัก ลูกหักหลานหลาย ห่วงลูกห่วงหลานมันก็ไปเกิดอยู่น้ำลูกน้ำหลานนั่นแหละ คือพระ เป็น เฮ็ดจีวร ทำจีวรเรียบร้อยบ่ทันได้ใส่ แต่ว่าตอนกลางคืน เกิด มรณภาพขึ้นก่อนใจสิขาด แต่จิตไปผูกพันอยู่กับจีวร ก็ไปเกิดเป็นมันเป็นเม่นอยู่จีวรนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจิตดวงสุดท้ายนี่สำคัญในการที่จะไปเกิดอยู่หม่องหันหม่องนี้ เพราะฉะนั้นก็เมื่อเฮามา ส่งสการในมือนี้ก็เอาผู้ตายนี่แหละ เป็นคติเตือนใจว่าเฮา ก็จักสิอยู่ได้สักมือเด้อจักมือ จักสิอยู่ได้หน่อยอยู่ได้หลายเพราะว่าผู้ตายนี่ก็คือเพิ่งสี่สิบเจ็ด เฮาก็บ่ฮู้หรอกว่าเฮาสิ อยู่ได้ยืนส่ำใด เมื่อเฮาบ่ฮู้ก็เฝ้า เฝ้าเร่งขวนขวายเอาใดในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลสิ่งที่เป็นคุณงามความดี สิ่งที่เป็นประโยชน์ อันใดที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเฝ้าเฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำเอา เฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำเอา อันใดที่เฮาคิดว่าเออเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลังโดยเฉพาะครอบครัว ก็เฝ้าสร้างเฝ้าทำเอาเฝ้าเฮ็ดไว้ ให้ลูกหลานก็ได้มีที่เพิ่งที่พักพิง เนี่ย เขาก็เฝ้า เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาเบิ่งแล้วผู้ตายก็เพิ่งสี่สิบเจ็ดเนี่ย เขาอายุปานนี้แล้ว แล้วเมื่อใดมัน พญามัจจุราชสิมากระชากคอเข้าไป มันบ่มีผู้ใด บ่งบอกได้ว่า เขาสิไปเมื่อใดนั่นนะ เพราะว่าความตายมันบ่ได้เข้าแถวเด้ บ่ได้เข้าแถวว่า คอยเกิดก่อนก็ต้องตายก่อนบ่แม่น แล้วแต่กรรม สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นก็ได้พวกเขาได้มาส่งสการกันน้อมเอา กุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจแผ่บุญแผ่กุศลให้นาง บังออนสุเพ่นนะ ขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเขาได้เฮ็ดได้ทำ ได้เป็นกำลังที่สำคัญ เป็นแสงสว่างนำทาง ดวงจิตวิญญาณของนางสุ บังออนสุเพ่นได้ไป เสวยทิพยสมบัติสวรรค์สมบัติ ดังเจตนาปรารภอันหนึ่งบุญกุศลทั้งหลายเป็นประการเรา ปฏิการเราตอบแทนญาติโยมสาธุชนทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ทางไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงคิดสิ่งหนึ่งประการใดจะเป็นไปชอบประกอบไปธรรม ก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกที่พาราตรีการจงทุกท่านทุกคนต่อไปกรวดน้ำรับพร